สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าพิเชษฐ์ชี้ธรรมนัสทิ้งรัฐบาลไม่เกินคาดหมายซักฟอกรอบนี้เข้าเช็คบิลท่อส่งน้ำ EEC นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยออกมาแสดงท่าทีอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลสำหรับตนนั้นไม่เกินความคาดหมายอยู่แล้วร้อยเอกธรรมนัสอยากจะทำการเมืองต่อไปจะต้องถอนตัวจากฝ่ายรัฐบาลต้องแสดงจุดยืนว่าอยู่ฝั่งไหนกันแน่นายพิเชษฐ์กล่าวว่าผลการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางก็ชัดเจนว่าแพ้หลักหมื่นคะแนนพรรคเสรีรวมไทยไม่มีฐานเสียงอะไรเลยกลับชนะการเลือกตั้งทั้งที่ความได้เปรียบอยู่ที่พรรคเศรษฐกิจไทยด้วยซ้ำแสดงว่าประชาชนได้ตัดสินแล้วใครก็ไม่เอารัฐบาล การที่ร้อยเอกธรรมนัสอยู่ในลักษณะหัวหน้าพรรคใหม่ๆลักษณะยังไม่ชัดเจนฉะนั้นถ้าจะทำการเมืองต่อไปต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าจะอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเอาใจช่วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงๆจังๆถ้าไม่อยู่ฝั่งรัฐบาลนั้นก็ต้องประกาศถอนตัวออกมาอย่างชัดเจน รัฐบาลบกพร่องมา8ปีข้าวยากหมากแพงคุณก็ใช้ฐานะที่เป็นฝ่ายค้านว่าไปเสียงก็จะขึ้นมานายพิเชษฐ์ระบุ นายพิเชษฐ์ยังกล่าวอีกว่า คิดว่าถูกนะหากร้อยเอกธรรมนัสจะทำการเมืองต่อไป เมื่อถามว่าหลังจากร้อยเอกธรรมนัสแสดงท่าทีว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามแล้วกับรัฐบาลทางกลุ่ม 16 จะมีท่าทีไปทางไหน นายพิเชษฐ์กล่าวว่ากลุ่ม 16 ไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้ว คุยกันไว้ว่า ต้องฟังฝ่ายค้านอภิปรายมีข้อมูลสามารถพิสูจน์ความผิดของ รัฐบาลให้เราเห็นได้หรือไม่และต้องดูว่ารัฐมนตรีถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจสามารถชี้แจงข้อกล่าวหาได้หรือไม่ ผมมีจุดยืนแล้วว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องท่อส่งน้ำโครงการ EEC ขณะนี้ยังไม่เซ็นสัญญาแสดงว่ามีข้อบกพร่องอย่างแน่นอนตอนนี้ที่ผมได้ยินข้อมูลมา รัฐมนตรีแต่ละคนน่าจะเหนื่อยนายพิเชษฐ์กล่าว เมื่อถามว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจกลุ่ม 16 มีท่าทีอย่างไรกับพลเอกประยุทธ์นายพิเชษฐ์กล่าวว่านายกรัฐมนตรีไม่มีอะไรออกมาชัดเจนที่จะทำให้ประเทศชาติเสียหายสิ่งที่กลุ่ม 16 ยึดถือคือเรื่องของการทุจริต เมื่อถามว่าหลังจากร้อยเอกธรรมนัสแสดงท่าทีอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลรวมถึงพ่ายแพ้การเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางกลุ่ม 16 มีการพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่นายพิเชษฐ์กล่าวว่ามีการแสดงความปลอบใจเป็นกำลังใจให้สิ่งที่ตนแนะนำร้อยเอกธรรมนัสได้ปฏิบัติแสดงว่าคิดจะทำการเมืองต่อไป ใกล้ชิดกันดูแลกันมาซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าประชาชนตื่นตัวมาตั้งแต่สมัยการเลือกตั้งผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ทั้งนี้ผลกระทบเรื่องของแลนด์สไลด์เป็นเรื่องผลกระทบจากกลุ่มคนที่อยากจะมีอำนาจในรัฐบาล คุณพิเชษฐ์กล่าวทิ้งท้ายว่าการเปลี่ยนแปลงในสภาเกิดขึ้นได้ส่วนกลุ่มมวลชนเปลี่ยนแปลงยากเรื่องของการแลนด์สไลด์คุณทักษิณชินวัตรเดินเกมพลาด แทนที่จะเน้นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่าไปปั่นกระแสเรื่องของการแลนด์สไลด์ทำให้ฝ่ายรัฐบาลเขาวิตกกังวลเพราะพรรคร่วมรัฐบาลเดือดร้อนกันหมดฝ่ายค้านแพ้ในสภา ในเรื่องของการเมืองแต่ชนะในมวลชนเพราะในสภานั้นบังคับได้มวลชนเป็นหมื่นเป็นแสนจะไปบังคับเขาได้อย่างไรความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมือง สัญญาณการเลือกข้างทางการเมืองสะเทือนตรงไปยังประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นการประกาศตัวผู้สมัครภาคเหนือของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นการประกาศผู้สมัครจังหวัดชลบุรีของพรรคพลังประชารัฐคือสีสันก่อนการเลือกตั้ง หากถือเดือนมีนาคม 2562 เป็นจุดตั้งต้นว่าวาระ ย่อมเป็นหลังเดือนมีนาคม 2566 ต้องมีการเลือกตั้งตามวาระอย่างแน่นอนความเข้มข้นจากสถานการณ์การเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางอันส่งผลให้ชัยชนะเป็นของพรรคเสรีรวมไทยแทนที่จะเป็นของพรรคเศรษฐกิจไทยจึงเท่ากับเป็นสัญญาณไม่เพียงเป็นสัญญาณของความร่วมมือระหว่างพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลกับพรรคเสรีรวมไทยเท่านั้นหากแต่ยังเป็นสัญญาณจากพรรคพลังประชารัฐเป็นสัญญาณจากรัฐบาล การดำรงอยู่ของพรรคเศรษฐกิจไทยที่ไม่สามารถกำหนดสถานะของตนอย่างแน่นอนแจ่มชัด จึงถูกซัดกระหน่ำอย่างรุนแรงและรอบด้าน จำเป็นที่จะต้องจัดระบบวางจุดยืนของตนเสียใหม่ จำเป็นต้องเลือกว่าอยู่ฝ่ายเดียวกันกับรัฐบาลหรือจะต้องไปยืนอยู่ในจุดตรงกันข้ามการเลือกนี้จำเป็นต่อทุกพรรคการเมือง ไม่ได้มีเพียงแต่พรรคเศรษฐกิจไทยเพียงเท่านั้น สถานการณ์กำลังนำไปสู่การรวมกลุ่มและแยกข้างทางการเมืองความจริงสถานการณ์น่าจะเริ่มต้นตั้งแต่รัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 มาแล้ว แต่ ยังไม่จริงจังเคร่งเครียด แม้อยู่ในสถานการณ์การเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 สังเกตได้จากท่าทีแบบของพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาแม้ว่าในระหว่างการหาเสียงจากการประกาศท่าทีไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เมื่อผลการเลือกตั้งออกมาก็กลืนน้ำลายตนเองแปรเปลี่ยนจากฝ่ายประชาธิปไตยสุจริตอย่างฉับพลันทันใด สัญญาณการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพผ่านชัยชนะของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ทำให้การแบ่งขั้วแยกฝ่ายมีความแจ่มชัดและยิ่งเตือนให้ตระหนักแต่ก็มีพรรคและนักการเมืองจำนวนหนึ่งนั้นไม่เชื่อ ผลการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางจึงเน้นย้ำสัญญาณจากตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพให้เห็นอย่างเป็นจริงเป็นจังอีกคำรบหนึ่ง ต้องยอมรับว่าหากเดือนมีนาคม 2562 ปรากฏกระแสคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอีก อึกทึกครึกโครมยิ่งในเดือนพฤษภาคม 2565 ก็นำไปสู่กระแสของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างชัดเจน ทั้งทวีความร้อนแรงแหลมคมว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสัญญาณนี้แบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งระหว่างกระแสเอาและไม่เอาพลเอกประยุทธ์อย่างตรงไปตรงมา บ่งชี้ถึงแนวโน้มการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการทั่วไปในครั้งหน้า ความคืบหน้าปปช.ฟันวิทูลนามบุตรอดีตสส.อุบลราชธานี 6 สมัยพร้อมพวกคดีเรียกรับเงิน 30 ล้าน จากกรณีมีรายงานข่าวที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติชี้มูลความผิดทางอาญานายวิทูลนามบุตรกับพวก 5 รายกรณีถูกกล่าวหากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายอื่นและ มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดกรณีเรียกรับเงิน 30 ล้านบาทในการร่วมลงทุนและช่วยเหลือการก่อสร้าง สิ่งสาธารณูปโภคทางราชการเมื่อปี 56 ถึงปี 57 รายงานข่าวแจ้งว่ามติที่ประชุมคณะกรรมการปปช.เสียงข้างมากเห็นว่านายวิทูลกับพวกมีความผิดทางอาญาตามมาตรา 149 157 และตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 123/1 ส่วนกรรมการปปช.เสียงข้างน้อย 1 เสียงเห็นว่าไม่ผิดตามมาตรา 149 ในสำนวนการไต่สวนของปปช.คดีนี้ระบุว่านายวิทูลได้รับเงินไปแล้วเกือบ 30 ล้านบาท โดยผ่านการจ่ายเป็นเงินสดและการโอนผ่านบัญชีธนาคารของบุคคลอื่นด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวิทูลนามบุตรเป็นอดีตนักการเมืองชื่อดังในจังหวัดอุบลราชธานีเคยเป็นสสมาแล้ว 6 สมัยและเคยเป็นกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เป็นกำลังสำคัญในภาคอีสานกระทั่งปี 2564 นายวิทูลลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ท่ามกลางกระแสข่าวอาจย้ายเข้าสังกัดพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทย เมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงไปที่นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการปปช.ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายวิทูลนามบุตรอดีตสสอุบลราชธานีและคณะกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 กับพวกรวม 5 รายจริงขณะนี้อยู่ระหว่างที่ประชุมคณะกรรมการปปช.รับรองมติการประชุมแล้วจะแถลงรายละเอียดให้ทราบต่อไป